สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องเห็นตัวก่อนถึงจะกรี๊ดใช่ไหมครับ <laughs> เพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่ารู้ไหมนะครับผมก็ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ใครไม่มีที่นั่งนะครับ นั่งพื้นแบบตัวอย่างนี้ได้นะครับ ยินดีฮะแอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้ สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย อย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม เอามาใครร้องได้บ้างครับ รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ มาพร้อมกัน รู้ไหม ในวันนี้ ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักจะกลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณมากมากนะครับสำหรับเสียงกรี๊ดที่ยาวนานนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ดังแต่ก็ยาวนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ผมนัททิวนะครับ ยินดีมากๆวันนี้ได้มาร้องเพลงนะครับที่นี่นะครับผมก็ Slimming Plus นะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยที่ได้มอบโอกาสให้ผมและแฟนๆได้มาเจอกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีเพลงมามอบให้กับทุกๆคนสามเพลงด้วยกันนะครับ ก็เพลงแรกคือเพลงสวัสดีครับ เพลงแรกคือเพลงรู้ไหมนะครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงของผมเองนะฮะก็เพลงต่อไปนี่เป็นเพลงถัดมานะครับของผมซึ่งเนื้อหาเพลงเนี่ยเป็นเหมือนภาคต่อของเพลงรู้ไหมนะครับ ชื่อเพลงว่าเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับ ไปฟังกันเลยครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยครับ ถ้ากรี๊ดยาวนานขอให้รวยขอให้สวยนะครับ ขอบคุณมาก อุดหนุน Slimming Plus เลยครับ สวยแน่นอน <laughs> เก็บรักเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้ นั่นคือความลับที่ฉันต้องซ่อนเอาไว้ ตั้งแต่รู้ตัวเอง ว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนไป ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจอย่างเดิม ปล่อยวันเวลาให้เดินและเวียนหมุนผ่าน ปล่อยที่ว่างตรงกลางกันเราอยู่อย่างนั้น อาจเป็นเพราะทุกวัน ที่มีเธอเคียงข้างฉัน เพียงแค่นั้นให้ฉันได้พออุ่นใจ แล้วทำไม วันนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ลมหายใจรอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป อ่ะ และคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ฉันขอโทษจริงๆ ที่บังคับใจไม่ไหว ต่อไปจะมองหน้าเธอยังไงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้ว ขอบคุณครับ จับมือไหมครับ เสนอเองก็ได้ไม่มีใครขอจับมือเลยอ่ะ โอเคพอยังชั่ว <laughs> รู้สึกมีอะไรทำขึ้นมานิดนึง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ล่ะมีไหมหรือไม่ต้องการ อยู่ไกลอ่ะขยับมาหน่อยสิ อ่ะ แล้วทำไม วันนั้น ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา เธอไม่ฉันเผลอใจ บอกคำว่ารักไป เอาใครร้องได้ร้องดังๆว่าไงตรงนี้และคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ไม่ได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ฉันขอโทษจริงๆ ที่บังคับใจไม่ไหว ขอเฮ้ยคนนี้หลายรอบแล้วอ่ะ ขอขอ อ่ะรักเธอ เอาขอเสียงกรี๊ดคนหน้าตาดีทีนึงได้ไหม น่ารักมาก หน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเลือกมองไม่ถูกเลย มาครับ แล้วทำไมวันนั้นไม่เหมือนที่ผ่านมาลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเผลอใจ บอกคำว่ารักไป คำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ไม่ต้องตอบฉัน เพราะกลัวรักมันไม่ไหว แค่เธอเก็บคำนี้ไว้ในใจ ว่าฉันเคยบอกรักเธอ ก็พอ แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เอาเป็นว่าผมเชื่อว่ายังมีคนเดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่สนใจผมนะครับผมนัททิวนะครับมาดูนะฮะมาดูเลยนะครับตอนนี้นะครับเหลืออีกเพลงเดียวเท่านั้นนะฮะก็เพลงสุดท้ายเป็นเพลงสนุกสนุกกันบ้างนะครับผมชื่อเพลงว่าน้อยกว่ารักมากกว่าชอบครับไปฟังกันเลยครับ เพลงนี้นะครับก็ไฟไฟครับโบกนะครับโบกแล้วก็วนหมุนรอบตัวให้คนเห็นว่าชื่อนัททิวนะครับจะได้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับน่ารักมาก ให้ทำอะไรก็ทำ มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว อ่ะไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ใกล้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ อ่ะให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอแค่เธอมีใจเพราะที่เธอ enjoy เราก็ enjoy ถึงแม้ไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ อี ดี เอ็น เที่วันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปเอาเธอคิดว่ายังไงอ่ะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันมีปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากกว่าชอบก็พอแล้วเอาไปลงได้ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ใกล้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบอาใครไม่รู้จักให้รู้ไป เออมา ก็แค่ทำวันนี้ให้เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวันเอาอายแล้วช่วยคืนด้วยครับผมเริ่มอายขอบคุณมากครับ เอาเพลงสุดท้ายแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆทีหนึ่งแล้ว น่ารักมาก มารอบสุดท้ายใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวัน แค่โทรมาบางวันรีบไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอขอบคุณครับแค่มากก็ชอบก็พอแล้ว เอาผมฝากใครได้บ้างไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ อ่ะไม่ต้องคิดถึงเยอะเอาดูมือหน่อยแล้วใครชูมือขอให้หุ่นดี แบบลูกค้า Slimming Plus <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มาก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกทีไกลกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจ ไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ขอบคุณครับ ครับ ไปไหนไปไหน
ฮะ
ไปไหนครับจะ
จะไปกรี๊ดอยู่ฝั่งนู้นด้วย
อ๋อ
นี่ไม่คุณนัทแอบเห็นอยู่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างมุมเสา ไม่ให้ใครเห็น ฉันก็เลยสงสารเขา
เขากลัวคนมองไงครับ
กรี๊ดข้างหน้าก็ได้เออ
นี่ นี่นี่ก็ยังอุตส่าห์ไปเห็นเขาอีก
ก็แอบยืนดูตรงนี้อยู่
อ๋อ
แอบโยกอยู่เหมือนกันนะคะขอเสียงปรบมือกรี๊ดดังๆกับคุณนัทหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
หน้าแดงก่ำเลยนะพี่นะพี่หน้าแดงก่ำเลยเขินแล้วคะไม่เขิน ดีสุขภาพดีเห็นไหมส่วนมากแฟนคลับคุณนัทจะสุขภาพ